แจ้งข่าวการปิดถนน ถนนสีลมหน้าวัดแขกนะครับ ขบวนแห่พระแม่อุมาเทวี ในคืนนวราตรี วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านผู้ชม
ก็เริ่มปิดนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ถนนสีลมฝั่งหน้าวัดแขกนะตั้งแต่แยกนารารมถึงแยกสุรศักดิ์นะครับ ตั้งแต่สี่โมงจนถึงตีสี่ปิดยาวเลยนะครับ แต่อันที่สองก็คือถนนนราธิวาสขาเข้านะครับ ตั้งแต่แยกนรินทร์แยกนารารมก็ตั้งแต่ห้าโมงจนถึงตีสองนะครับ แล้วก็สาทรเหนือนะครับ ตั้งแต่แยกสาทรถึงแยกนารารมตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงตีสี่นะอันที่สี่ก็คือถนนสุรศักดิ์ตั้งแต่แยกสุรศักดิ์ถึงแยกสาทรนะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงตีสี่นะครับ อันนี้ก็คือป้ายการประชาสัมพันธ์งานแห่ประเพณีวัดแขกสีลมนะครับ ปิดถนน สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ก็อัปเดตเส้นทางนะครับสำหรับท่านที่จะเดินทาง ตรงไหนเขาปิดถนนก็หลีกเลี่ยงนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ